สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ เป็นแนวทางของวันจันทร์ที่ 20 นะพฤศจิกายนนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงให้มันมีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ อยู่ที่ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ สูตรวิ่งล่างลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีเข้าอยู่ 2-3 สูตรนะครับ แต่ก็มีสูตรหลุดเหมือนกันนะครับ วันนี้ ก็จะคำนวณทั้งสูตรเก่าแล้วก็จะลงสูตรใหม่ให้นะครับ มาดูสูตรเก่าก่อนนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ออก 54 ออก 54 เข้าที่เลข 4 นะครับ เข้าที่เลข 4 ตัวที่อยู่ตรงกลางตัวเน้นนะครับ ก็คือตัวที่ผมใช้เป็นตัววิ่งล่างนั่นเองนะครับ น่าจะเข้าเลข5ห้อยท้ายอีก1ตัว วิธีคำนวณของสูตรนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ใช้100บนบวก10บนบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับเอาก็มาคำนวณงวดใหม่นะครับ ก็เอา มันออก 473นะครับแหมลืมเลยนะครับออก4 4 7 3 5 4คือผลรางวัลที่ออกในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรก็ใช้100บน บวก10บนนะครับ ดังนั้นเราจะได้4บวก7 4บวก7แล้วบวก6บวก6คงที่นะครับ4บวก7ได้11 11บวก6ได้17ได้7ได้8ได้9ตรงนี้ก็จะขยับมาเป็น8 9 0ถ้าตัวเด่น ถ้าสูตรนี้จะเข้าต่อก็จะเด่นอยู่ที่89นะครับ เด่นอยู่ที่89แต่นะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าสูตรมันก็1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า สูตรนี้ผมลงให้ตั้งแต่งวดที่ออก55นะตามมาตั้งแต่23นะลงมาตั้งเข้าตั้งแต่23เข้ามา55เข้ามา54งวดนี้ก็มีเสียวๆเหมือนกันนะว่ามันจะเข้าต่อ หรือมันจะหลุดหรือ มันอาจจะออกข้างหน้าออกข้างหลังก็ได้นะบางครั้งตามตัวตรงกลางมันไม่ออกนะ สูตรนี้ ยังไม่กระโดดข้างหน้ายังไม่กระโดดหลังเลยนะครับ นี่มัน มีสิทธิ์อยู่นะครับ พอมันเข้าตัวกลางมันนี่มาหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้มันเสียวๆมันจะออกหัวท้ายหรืออาจจะหลุดก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องรอดูนะครับในวันจันทร์ว่าสูตรนี้มันจะเข้าต่อหรือเปล่านะครับ ดังนั้นก็เก็บข้อมูล เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ เด่นล่าง เด่นล่างนี่มีสูตรนี้เนาะ ต้องทำข้อมูลเอาไว้ดูงั้นเปิดไปหลายสูตร จำไม่ได้นะครับ 7 8 9 8 9 0 สูตรนี้ ชนที่8ชนที่89นะครับชนที่89เอาข้ามมาดู สูตรต่อมานะครับ สูตรวิ่งล่างลาวพัฒนาสูตรที่มีตัวเลข3ตัวสูตรนี้ก็เข้าที่เลข4นะครับเข้าที่เลข4ออก54วิธีคำนวณสูตรนี้ก็100บนบวก10บนบวก3นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4บวก1ก็เอาตัวเลขงวดใหม่นะครับตั้ง4 7 3 5 4 100บนบวก10บนนะครับก็จะได้4บวก7แล้วบวก3 7บวก3ได้10ได้14ได้เลข4นะครับ4จะบวก4ได้8 8บวก1ได้9ดังนั้นสูตรนี้ได้4 8 9นะครับ สูตรนี้ ได้4 8 9ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นว่ามีเลข9ที่มันตรงกันนะครับ มีเลข9ที่ตรงกันแต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาในวันจันทร์นี้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องไปวิเคราะห์อีกทีนะครับ สูตร012สูตรนี้ไม่เข้านะครับหลุด54ไม่ผ่านสูตรนี้ สูตร567เข้าที่เลข5นะสูตรนี้เข้าที่เลข5 54สูตรนี้ก็เข้ายาวเหมือนกันนะ วิธีการคำนวณก็100บนบวกกัน2ครั้งบวก10บนและบวกหน่วยบนนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1มาดูงวดใหม่นะครับสูตรนี้ก็เอา4 4 7 3 5 4ตั้งนะครับ สูตรใช้หลักร้อยบน2ครั้งนะครับหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้ง ดังนั้นก็จะได้4บวก4ได้8บวกเลข7บวกเลข3ได้ผลลัพธ์18นะครับ ได้8ได้9ได้0 8 9 0นะครับโอ้วันนี้มีแต่แต้มสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ สูตรเก่ามีแต่แต้ม890นะครับ89 89ทั้ง3สูตรเลยนะนี่ก็ชน89นี่ก็489อันนี้ก็890นะครับโอ้มาแต่แต้มสูงๆทั้งนั้นนะครับแต่ไม่รู้จะเข้าไหมนะ สูตรเก่าที่เป็น3ตัวหมดแล้วนะครับมีเพียงแค่นี้ สูตร2ตัวหลุดหมดนะครับสูตร2ตัวไม่เข้า ดังนั้นดูจากข้อมูลแล้วก็ไม่น่าจะพอนะครับดูจากข้อมูลแล้วไม่น่าจะพอ วันนี้ก็เลยลงสูตรใหม่ เพิ่มให้อีกนะครับลงสูตรใหม่เพิ่มให้อีกเอามาดูสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่อันนี้สูตรแต้มรวมนี่ผ่านไปก่อน ลงสูตรวิ่งล่างก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนสูตร2ตัวบน9ชุดตรงเนี่ยผมก็มีสูตรใหม่จะลงให้ดูด้วยนะครับอันนี้เอาไว้ก่อน มาดูสูตรวิ่งล่างก่อนนะมาดูสูตรวิ่งล่างก่อนนะครับ สูตรที่1นะนี่เป็นสูตรใหม่นะครับ ใช้หลัก10บนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหน่วยบนบวก10ล่าง3ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกแล้วก็เอาบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะครับงวดแรกเนี่ยก็หลัก10บน2ครั้งก็2 2ได้4บวกหน่วยบนเลข4บวกหลัก10ล่าง3ครั้ง2 3 6นะบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์17 7บวก1ก็ได้8นะได้7กับ8แล้วมาออก18 18เข้าที่เลข8นะครับสูตรนี้ก็มีตัวเลข2ตัวก็ถือว่า ไม่มากนะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง นอกจากนะครับสูตรวิ่งล่างที่เป็น3ตัว2ตัวแล้วผมยังมีที่เด็ดสูตรตัวเดียวอีกนะครับต้องรอดูในคลิปต่อไปนะครับจะมีสูตรวิ่งบนตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวนะครับลงให้ดูอีกนะครับสูตรเด็ดๆนี้ผมมีหลายสูตรนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับได้8กับ9ออก79งวดถัดมา90ออก08เข้าเลข0งวดถัดมา67ออก62เข้าเลข6งวดถัดมา56ออกเบิ้ล55เข้าเลข5แล้วงวดล่าสุดคำนวณได้45นะครับออกทั้ง5ทั้ง4นะมันออก4มันออก54เข้าทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็แนวทางงวดวันนี้นะครับ ใช้ร้อยบนหลัก10บน2ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับ ดังนั้นจะได้7บวก7ได้14บวกเลข3หลักหน่วย และบวกหลัก10ล่าง3ครั้ง3 5 15บวก3บวก3คงที่นะครับ14นะบวก3ได้17 17บวก15นะครับได้32 32บวก3 35ได้5ได้6สูตรนี้ได้5 6นะครับ ก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างจากพวกนี้นะขึ้นมาอีกมี5มี6นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับวันนี้เอามาลงให้หลายสูตรนะ 3-4 สูตรนั่นแหละครับ สูตรที่2สูตรใหม่10บนบวกหน่วยบน2ครั้งนะบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งได้ผลลัพธ์แล้วก็บวก1คงที่ก่อนนะบวก1คงที่ก่อนได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรกนะคำนวณได้17 7กับ8แล้วมาออก18สูตรนี้ก็จะมีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับงวดถัดมา6 7 7 9 งวดถัดมา78ออก08งวดถัดมา23ออก62นะครับ งวดถัดมา45ออกเบิ้ล55เข้าเลข5งวดล่าสุดได้56ออก54เข้าเลข5นะครับ แล้วก็แนวทางวันจันทร์นะครับสูตรนี้ก็ใช้หลัก10บน บวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง ก็จะได้7บวก3ใน2ครั้งก็2 3เป็น6บวกเลข5บวกเลข4 2ครั้งได้8บวก1บวก1คงที่นะครับ7บวก6ได้13 13บวก5ได้18 18บวก8ได้26 26บวก1 27ได้เลข7ได้เลข8นะครับ สูตรนี้ได้7ได้8นะครับ ขีดเส้นใต้เอาไว้ แบ่งแยกระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่สูตรเก่าอยู่ข้างบนสูตรใหม่ อยู่ที่2ตัวข้างล่างนะครับ มาดู สูตรต่อมาครับ มาดูสูตรที่3สูตรที่3นะครับก็จะใช้หลัก10บนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลัก10ล่าง6ครั้งนะครับแล้วบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วค่อยบวก7ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันมาดูงวดแรกนะครับนี่ หลัก10บนนะครับ2บวกกัน2ครั้งได้4บวกหลัก10ล่าง6ครั้งก็คือได้เลข0และบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์6 6นะครับมาบวกอีก7ตรงนี้จะต้องบวก7 6บวก7ได้13นะครับได้6กับ3ผลรางวัลออก54งวดนี้เข้าไหมล่ะ54 6บวก7ได้13 402 54หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง402 54ถูกแล้วนะครับ4บวก2ได้6 6บวก7ได้13 6กับ3มันออก54งวดนี้นะไม่เข้านะ ออก54งวดถัดมานะครับ 0 หลัก 10 บน 2 ครั้ง0บวก0ได้0บวกหลัก 10 ล่าง 6 ครั้งนะครับ5 6 30บวก2ได้32 2เป็นตัวเด่นตัวแรก2แล้วบวกอีก7ได้9นะ2กับ9มาออก22นะครับ22เข้าที่เลข2นะครับ งวดถัดมานะครับ10 บน 2 ครั้งก็2บวก2ได้4หลัก 10 ล่าง 2 ครั้งบวกกัน 6 ครั้งก็ได้2 6 12 12 13 14 14ได้18 8กับ5นะครับได้18ก็หลุดไป1งวดเนาะแล้วก็กลับมาเข้านะครับงวดถัดมาได้29นะครับออก79เข้าเลข9งวดถัดมา07ออก08เข้าเลข0งวดถัดมา63ออก62งวดถัดมาได้8กับ5ออกเบิ้ล55เข้าเลข5งวดล่าสุดนะครับก็คำนวณได้41ออก54เข้าเลข4แล้วก็แนวทางงวดวันจันทร์นะครับสูตรนี้ หลัก10บน2ครั้ง แล้วก็บวกหลัก10ล่างเนี่ย6ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6ดังนั้นก็จะได้7บวก7ได้14 5บวกกัน6ครั้ง5 6 30บวก2บวก2คงที่นะครับ14นะครับบวกอีก30ก็ได้44 44 45 46นะครับ46ได้เลข6เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร ต้องบวก7นะครับ6บวก7ได้13สูตรนี้ได้6ได้3นะครับ ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับมาดูสูตรที่4สูตรที่4เนี่ยจะมีตัวเลข3ตัวนะครับวิ่งล่าง3ตัว คำนวณไม่ได้ยากนะครับใช้หลักหน่วยบน บวกกัน3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับใช้หลักหน่วยบนในบวกกัน3ครั้งและบวก3คงที่อีกที ดังนั้น2บวกกัน3ครั้งจะได้6 6บวก3นะครับ ดังนั้น6บวก3จะได้9นะครับ9เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ9แล้วบวก3บวก3 9บวก3ได้12 12บวก3ได้15นะครับ ดังนั้นงวดแรก มันออก09เข้าเลข9งวดถัดมา581ออก54เข้าเลข5งวดถัดมา925ออกเบิ้ล ออกเบิ้ล22งวดถัดมา581ออก18เข้า8เข้า1นะครับ งวดถัดมา703ออก79 งวดถัดมา036ออก08งวดถัดมา036ออก62งวดถัดมา581ออกเบิ้ล55แล้วก็งวดล่าสุด581ออก54แล้วก็แนวทางงวดวันจันทร์นี้สูตรนี้ก็ ใช้หลักหน่วยบนนะครับนี่บวกกันแค่3ครั้งไม่ได้ยากนะครับ3บวกกัน3ครั้งได้9 9แล้วจะต้องบวก3คงที่9บวก3ได้12นะครับได้เลข2ตัวแรกสูตรบวกทีละ3นะครับ บวก3บวก3 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8ได้258นะครับ ดังนั้น สูตรนี้จะได้258ดังนั้นเราก็จะมีสูตร วิ่งล่าง ทั้งเก่าทั้งใหม่ก็มีตัวเลขประมาณตามนี้นะครับแต่ ตัวไหนจะอยู่หลักไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับอันนี้ผมลงให้ดูก่อนว่า สูตรเด่นล่างของเรา สูตรเก่า มีอยู่3สูตรแล้วก็เพิ่มสูตรใหม่ให้อีก4สูตรนะครับ นี่ก็เป็นโจทย์ยากในงวดนี้นะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับที่เราจะรู้มันจะออกตัวไหนสูตรไหนจะเข้านี่ก็ตอบได้ยากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเอาไว้ไปรอดูชุดสรุปนะครับ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่า จะเอาสูตรไหนมาจับกันนะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็ติดตามในคลิปหน้านะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลาไป16นาทีแล้วก็มันจะนานกว่าผมจะมาสรุปเสร็จเพราะว่าในคลิปหน้านี้ผมจะต้องไปลง วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งบนตัวเดียวนะครับยังจะมี10บนหน่วยบนที่เป็น2ตัวบน9ชุดแล้วก็2ตัวล่าง9ชุดอีกนะครับยังมีแนวทางอีกหลายสูตรนะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบสูตรคำนวณลาวพัฒนาก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ